สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิมาเฮ็ดส้มปลาสู่กินอีกแล้วค่ะพี่น้องของแซ่บเนาะค่ะพี่น้องของมักคนที่มักกินส้มปลาค่ะพี่น้องมื้อนี้เลยสิมาเฮ็ดส้มปลาให้พี่ให้น้องกินอีกแล้วค่ะ นี่พี่น้องก็ได้เนื้อปลาบดมาคือเก่าค่ะ เนื้อปลาบดพี่น้องเนื้อปลายี่สกบด มักกินไหมคะพี่น้องมักกินส้มปลา มาพี่น้องมาเฮ็ดนำกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแต่แนวกันกินเฮ็ดแต่แนวกินสู้กันกินเนาะค่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดอีหยัง นี่ล่ะพี่น้องเครื่องเขาก็มีข้าวเหนียวค่ะ มีกระเทียม แล้วก็มีเนื้อปลาบดเนาะค่ะพี่น้อง เขาก็ใส่เนื้อปลาค่ะพี่น้อง นี่เขาจะเฮ็ดเป็นเนส้มปลาเฮ็ดแบบก้อนเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมค่ะพี่น้อง เทียมเขาจะ บ่เฮ็ดละเอียดเนาะค่ะ ใส่เกลือค่ะพี่น้อง ใส่เกลือหลายจังหน่อยนะคะ ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่รสดี ใส่รสดีนะคะพี่น้องเพิ่มความนัวค่ะ ใส่รสดีนำ ใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง เราจะตัดน้ำตาลจังหน่อยเนาะค่ะ จากนั้นเราก็ตำค่ะพี่น้องตำให้เข้ากันจนเหนียวเนาะค่ะ มากินมากินเด้อค่ะพี่น้องส้มปลา เอาไปปิ้งใส่ใบตองหอมๆพี่น้องมันแซ่บกินกับข้าวเหนียว วันนี้ มากินส้มปลานั่น แบบนี้มากกว่าส้มปลาเป็นตอนนี่ค่ะพี่น้อง ส้มปลาเนื้อปลาบดนี่มันจะแซ่บกว่าส้มปลาเป็นตอนเนาะค่ะ มักกิน <laughs> แล้วแต่คนมัก จากนั้นเราสิใส่ข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวเราก็ไปแช่น้ำก่อนเนาะค่ะ ใส่ข้าวแล้วก็ตำให้มันเข้ากันค่ะ ซิมเบิ่งพี่น้อง จางจังน้อยเด้อพี่น้องใส่เกลือค่ะ เข้ากันค่ะ ตำยากกับพี่น้องเริ่มเหนียวแล้ว พี่น้องตามเรื่อยๆพี่น้องจนเหนียว ซิมเบิ่งรสชาติค่ะ นัวแล้วพี่น้องพอดีแล้วค่ะวันนี้เฮาก็สิ เฮ็ดเป็นก้อนเนาะค่ะพี่น้องรอบนี้เขาจะเฮ็ดเป็นก้อน
อย่าไปกวนแม่นะ
ห่อจังสีเนาะค่ะ อันนี้จะเป็น ไอ้บดอันพลาสติกค่ะพี่น้องเอามาตัดออกเป็นพิมพ์เนาะค่ะ ปาลงไปเลยค่ะ เนาะเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็ ดึงขึ้นเนาะค่ะ ตรงนี้ขั้นตอนนี้อาจจะยากจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเหนียวเนาะค่ะ พี่น้องเราก็ได้แล้วค่ะ จั่งซี้เนาะค่ะ พี่น้องได้แล้วค่ะ ความหนาแล้วแต่มักเนาะค่ะพี่น้องความหนาความใหญ่แล้วแต่ ผู้ใดมักขนาด พี่น้องขวดมาตัด เสร็จแล้ว พี่น้องเขาก็เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้า พี่น้องเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะ ก็เดินขึ้นมา เรียบร้อย พอเสร็จแล้วจ้าจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ซองกระปุกพี่น้อง งบ <laughs> งบสี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องซื้อปลามาสี่สิบห้าบาท เราเฮ็ดกินเองเขาก็ได้กิน เขาก็ได้หลายเนาะค่ะพี่น้องโอ้ยแมงวันก็ได้ เขาจังมาเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงตอนมันเป็นเนาะค่ะพี่น้องอีกประมาณทิ้งประมาณสองคืนค่ะพี่น้องก็สิสมพอดีเนาะค่ะวิธีอากาศเนาะค่ะพี่น้อง จังมาเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งส้มปลาค่ะพี่น้องส้มปลาที่เราเฮ็ดไว้หลังจากเขาเฮ็ดแล้วคืนนึงเนาะค่ะพี่น้องทิ้งไว้คืนนึงบัดทีนี้มันเป็นแล้วค่ะพี่น้องแค่คืนเดียวเขาก็ได้กินแล้วเนาะค่ะมาค่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันค่ะหอมหอมค่ะพี่น้อง พี่น้องแกะสู้เบิ่งเนาะค่ะอ้าวพี่น้อง เป็นแล้วค่ะหอมหอมพี่น้อง พี่น้องเลยซองกระปุกเนาะค่ะ อันนี้จะมีสองชั้นเนาะค่ะพี่น้อง ส้มปลาก้อนส้มปลาแผ่นพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมบ่ค่ะมาเด้อพี่น้องมาเอาไปปิ้งไปทอดพี่น้องเอ้ย ที่เฮาห่อใบตองไว้จังซี่เนาะพี่น้องเพราะว่าย่านเวลาตอนที่เฮาเฮ็ดใหม่ๆมันจะเหนียวเนาะค่ะย่านมันเฮาเอาวางทับกันจังซี่เดี๋ยวมันจะติดกันเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเอาไปทอดค่ะ เอาไปปิ้งไปทอดเนาะค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องหอมหอมค่ะ เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมันเป็นทิ้งไว้แค่คืนเดียวก็เป็นแล้วค่ะพี่น้องอากาศมัน แล้วแต่ความอันคนมักเนาะพี่น้องส้มหน่อยส้มหลาย อันนี้ส้มกำลังพอดีเลยค่ะ พี่น้องส้มปลาก้อนเนาะค่ะ ส้มปลาก้อนพี่น้องเป็นแล้วมาเด้อพี่น้อง มาเอาไปทอดค่ะเอาไปปิ้งกระแซบพี่น้องเอาไปทอดกระแซบ หอมหอมพี่น้อง